สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับ ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ในชุดรอบเย็นของเรานะครับ เป็นโปรโมชั่น 3 องค์ 300 บาทนะครับพี่ๆ3องค์ 300 เป็นหน้าพระที่ใช้ว่านะครับหลักๆมันๆเลยพี่นะครับ3องค์ 300 ของเรานะครับ พร้อมส่งพร้อมเก็บปลายทางนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ให้พี่ๆรับชม เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าพี่สำหรับรายการแรกนะครับ รายการแรกในชุดแผงจรพี่นะ3องค์ 300นะครับ รายการแรกเป็นองค์นี้เลยพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นพระนะครับนะเป็นพระเนื้อดินครับพี่นะครับ เป็นของห้วยเขนนะครับพี่จ๋าห้วยเขนข้างอู่ครับพี่เนื้อดิน เนื้อสวยนะครับพี่จ๋าเนื้อดินเนื้อสวยพี่นะเนื้อดินข้างอู่ห้วยเขนนะครับ สมเด็จครับพี่ อันนี้คือต้องใช้ว่าเขาสวยอยู่แล้วพี่เขาสวยเขาเดิมเขาธรรมชาตินะครับ เอาแบบงดงามไปนะ3องค์300 บาท ในราคาแบบเขาได้ย่อมเยาเลยพี่ห้วยเขนเนื้อดินนะครับพี่รวบรวมได้นะครับ3องค์300 ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับไม่ได้มีบ่อยๆ อย่างพ่อแดงนี่ดูเขาเรียกไว้เนี่ยนะครับพ่อแดงครับพี่นะครับรุ่นแรกนะครับพ่อแดงวัดเขาพระอินทร์ครับพี่นะครับเหรียญ03นะครับพี่จ๋าเหรียญ03ครับพี่หน้าตารุ่นแรกหน้าตาแบบนี้นะครับไม่มีผิดเพี้ยนนะครับสำหรับหน้าตาหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับซึ่งอยู่ในเลี่ยมเขียวนะครับนะเขาเรียกว่าเขียวระยิบระยับครับพี่นะครับเขียวเหนียวซับแน่นอนนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาแดงอีกครับพี่นะพื้นผิวออกสีแดงแบบช้ำๆฉ่ำๆเลยพี่สีแดงช้ำๆฉ่ำๆเลยจ้ะพี่จ๋า3องค์300นะครับเลือกรวบรวมกันเข้ามาได้เลยพี่นะครับสนุกแน่นอนนะครับพระล่วงหลังรางปืนสุโขทัย นะครับนี่บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นของเรานะครับของแผงจรพระเครื่องครับพี่สวยเดิมแห้งและธรรมชาตินะครับหลังรางปืนครับพี่อันนี้เป็นของสุโขทัยนะครับพี่ไม่มีที่อื่นครับพี่รางปืนมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับสุโขทัยนะครับพี่ๆก็สามารถรวบรวมศึกษาและสะสมดูได้สำหรับพระร่วงหลังรางปืนสุโขทัยครับพี่3องค์300นะครับราคาย่อมเยาวเนื้อชินดูง่ายๆได้เดิมๆนะครับ3องค์300 บาทนะครับรอหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับพี่ลองดูหน้าพระได้เลยนะครับพระเราเป็นชุดพระหลักๆทั้งนั้นนะครับนี่คือหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก นะเป็นการหล่อโบราณซึ่งสวยและลงตัวมากๆนะครับสวยและลงตัวมากครับพี่เอา3องค์300นะครับพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับหล่อโบราณรุ่น2นะครับจัดไปที่พี่นะราคานี้นะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะพี่นะนำงบนำอ้อยเนื้อดินนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดอยุธยาครับพี่นะครับเนื้อสวยๆดินแห้งๆพิมพ์คมๆแบบนี้ ราคา3องค์300เป็นราคาที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับแบ่งปันกันครับพี่3องค์300นะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับพระรีราหนังตะลุงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่พระรีราหนังตะลุงครับพี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับสวยจริงโซนเนื้อเดิมจริงนะครับเห็นไหมสวยจริงโซนเนื้อเดิมจริงครับพี่นะครับวัดกลางบางแก้วพระรีราหนังตะลุงนะพี่นะครับหลังยันนี่พี่นี่คือยันวัดกลางบางแก้ว 100% 3องค์300พี่ๆศึกษาและสะสมดูได้นะครับ3องค์300 บาทนะครับแล้วก็วัดพระองค์นี้เนื้อแบบพี่ดูโซนเนื้อเนี่ยโอ้ยออกแกร่งเลยนะครับทางเราจัดให้นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับแกร่งสักขนาดนี้เก่าแห้งเดิมแบบนี้ 3 องค์ 300อีกเช่นเคยนะครับถือว่าเป็นราคาแบ่งปันกันนะครับในช่วงรอบเย็นในพี่ดารอบโปรโมชั่นแผงจรพระเครื่องนะครับพระปิตาออกโซนเนื้อทองแดงเถื่อน นะครับเห็นไหมพี่พระปิตาพี่นะออกโซนเนื้อทองแดงเถื่อน โอ้โหพี่ดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อดูความงดงามเนี่ยนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะ เอา3 องค์ 300นะครับพระปิตาครับพี่นะครับเป็นปิตาข้าวต้มมัดนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่นะ3 องค์ 300 บาทนะครับพระยอดธงนะครับยอดธงองค์นี้หน้าแขวนหน้าใช้ครับพี่นะครับเป็นยอดธงหล่อโบราณเดิมนะครับอยุธยาแน่นอนครับพี่รอยแขวนรอยใช้อาจจะมีร่องรอยใช้ช้ำมาบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะเป็นบางส่วนเนี่ยพี่ยอดธงนะพี่นะนั่นนะกระปุ้นลุ้นกระปุ้นลุ้นออกมาหน่อยนึงนะครับเอาไป3 องค์ 300นะครับพี่3 องค์ 300 บาทนะครับสังกระจายครับพี่นะตอกนะแบบนี้น่าจะเป็นวัดขวางหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์นี้ยังไงก็หลวงพ่อเงินอยู่แล้วนะครับแต่ทางเราไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะพี่นะเพราะมีตัวนะแบบเนี้ยนะเขาตอกนะไว้แบบเนี้ยพี่นะครับใช่ไหมวัดขวางนะครับอาจจะเป็นวัดขวางครับพี่นะครับสำหรับสังกระจายหลวงพ่อเงินองค์นี้3 องค์ 300นะครับพี่3 องค์ 300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเราต้องมาพี่นะครับถ้าหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ นะครับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือโอ้โหพี่ดูความเก่าเนี่ย นะความเก่าเขาชัดเจนครับพี่นะหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะเก่าชัดเจนนะครับและเป็นธรรมชาติ3 องค์ 300 บาทนะครับเก่าชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะพี่นะอุปคุตนะครับพี่อุปคุตนะพี่นะนะครับที่ดูในดูพิมพ์ดูหน้าดูตาดูจมูกอันโด่งเฟี้ยว นะครับพี่ดูจมูกอันโด่งเฟี้ยวนะครับเนื้อสวยๆ นะครับเนื้อเขาสวยจริงนะครับเอา3 องค์ 300นะครับพี่จ๋า3 องค์ 300 บาทนะครับสำหรับอุปคุตนะ3 องค์ 300นี่เลยพี่สังกระจายนะครับเนื้อออกโซนดำนะครับพี่สังกระจายนะครับเนื้อออกโซนดำแล้วเป็นเนื้อดำที่มีความเก่าพี่ดูดิ ดำที่มีความเก่าดำที่มีความสวยและความเป็นธรรมชาติ สังกระจายครับพี่เป็นเนื้อเขาเรียกอะไรกลับดำนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะโอ้ไม่เคยเจอพี่ศิลปะแบบนี้เขาเล่นกันเป็นที่ไหนยุคไหนอะเชียงแสนไหมหรือจะเป็นที่ไหนนะครับลองดูนะ3 องค์ 300นะครับหน้าค้นหาที่นะครับพี่หน้าค้นหาที่ครับพี่นะครับสมเด็จเนื้อตะกั่วนะพี่นะตะกั่วออกสนิมแดงนะครับสำหรับสมเด็จนะออกตะกั่วออกสนิมแดงครับพี่นะครับเราไม่ใช่ไม่สวยนะพี่นะดูดิออกวัดสุวรรณนะพ่อเนียม นะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเขาพี่ออกวัดสุวรรณนะครับเนื้อออกจะมีคราบแดงๆนะพี่นะจะมีคราบแดงๆจับติดอยู่นะครับเอา3 องค์ 300นะครับอีกเช่นเคยนะครับในราคาย่อมเยา3 องค์ 300 บาทนะครับจอบหลวงพ่อไปนะครับองค์นี้จอบเบ้าเดิมดิพี่จอบความแห้งความเก่าร่องรอยคราบขี้เบ้าเดิมๆแบบนี้นะครับในราคาขออนุญาตใช้ว่านะครับเบาๆอ่ะพี่นะครับเราไม่ค่อยได้เจอนะนะครับสำหรับเนื้อพระที่เดิมๆแบบนี้เข้าเบ้าคราบขี้เบ้าเดิมๆแบบนี้ ไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะพี่นะนะครับเอา3 องค์ 300 บาทนะครับเร้าใจ นะครับนะเร้าใจนะครับไปกันต่อกับพี่หลวงพ่อพรมได้มา2 องค์แน่นอนนะครับหลวงพ่อพรมมาช่องแคพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วเขากว้างหลังเต็ม นะครับเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับเข่ากว้างหลังเต็มครับพี่นะครับแล้วไม่ใช่เต็มธรรมดาพี่เต็มต้องเต็มด้วยเก่านะไม่ใช่พระตะกั่วใหม่ๆเราไม่เอาแน่นอนนะครับพี่พระตะกั่วใหม่ๆเราไม่เอาแน่นอนนะครับหลวงพ่อคมเข่ากว้างหลังเต็มองค์นี้3องค์300พี่สามารถรวบรวมได้นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นเตารีดพี่นะเนื้อตะกั่วเปียกทองนะครับปี16หลังยันครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วเปียกทองนะครับองค์นี้พี่นะเนื้อตะกั่วเปียกทองครับพี่นะครับแล้วเป็นของกรรมการใช่ไหมนะครับปี16อ่ะน่าจะเป็นของกรรมการครับพี่กระไหลทองแบบเนี้ยนะครับเปียกทองแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะด้านในอ่ะลองพิมพ์เข้าไปดูได้พี่นะครับมีข้อมูลในระบบแน่นอนนะครับ3องค์300 บาทนะครับ3องค์300พระองค์ใหญ่แบบนี้นะครับผมว่าพี่ๆต้องสนใจแน่นะครับผมดูเป็น เป็นพวกแบบธรวดีอะไรประมาณนี้นะครับเป็นพระพุทธครับพี่เป็นพิมพ์สมาธินะครับเนื้อดินซึ่งดินไม่ใช่ดินเก่าธรรมดาพี่นะเก่าเก่าเก่าจริงครับพี่นะครับเก่าจริงครับพี่นะครับเป็นเนื้อดินพวกธรวดีอ่ะนะครับส่วนมากผมจะเจอแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีพิมพ์แบบว่าเป็นพระ3องค์บ้างเป็นพระองค์เดียวอย่างเช่นองค์นี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกพระ3องค์คล้ายๆพวกนารายณ์ทรงปืนอะไรประมาณนี้นะแต่เป็นพระเนื้อดินอันนี้ก็พบเจอบ่อยแล้วก็มีพิมพ์ยืนนะครับยืนประทานพรห้ามญาติอะไรเงี้ยนะครับเป็นพระเนื้อดินแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะพบเจอได้น้อยนะครับไม่ค่อยได้พบเจอหรอกพี่ นะครับส่วนมากเจอก็จะหมดก่อนนะครับในราคาเบาๆพี่3องค์300พี่สามารถรวบรวมได้ไงนะครับเรารวบรวมกันศึกษาและสะสมนะครับสังฆจายวัดสุทัศน์ นี่ครับพี่องค์นี้เป็นพระสังฆจายนะครับวัดสุทัศน์แล้วดูเนื้อหาโลหะเลยแล้วกันพี่ดูเนื้อหาโลหะเลยแล้วกันพี่นะครับสวยเดิมและธรรมชาตินะครับกระแสโลหะเขาโดดเด่นอยู่แล้วพี่วัดสุทัศน์อ่ะเจ้าคุณศรีสนนะพี่นะครับเป็นพิมพ์พระสังฆจายนะเอาไป3องค์300นะครับ3องค์300โอ้ยวัดสุทัศน์ต้องคงอยู่ครับพี่นะครับองค์นี้สงครามเกาหลีเจ้าคุณศรีสนอีกเช่นเคยนะครับพี่จ๋าเจ้าคุณศรีสนอีกเช่นเคยครับพี่นะครับในราคาย่อมเยาวนะ3องค์300ครับพี่นะครับสงครามเกาหลีนะ3องค์300 บาทนะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับเป็นพระคงนะครับพี่อยากเป็นพระคงลำพูนนะครับเนื้อสวยนะพี่นานนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่านะครับโพเขาคมดียังเลยพี่นะครับโพคมโพผิวนะครับพี่โพคมโพผิวนะครับด้านหลังเนื้อแห้งนะครับพี่องค์นี้เนื้อแห้งเลยแล้วเนื้อสีออกแบบว่าเขาเรียกสีมาตรฐานนะครับนะอันนี้จะไม่ได้เข้มนะพี่นานนะครับสีจะออกแบบอ่อนๆนะครับออกอ่อนๆหน่อยนะครับในราคาย่อมเยา นะพี่จ๋าในราคาย่อมเยา3องค์300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้พี่นานนะครับเป็นพระขอใช้ว่าเป็นพระอันนี้ดีกว่าพี่นะครับเป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะพี่นานนะครับมีเดือยนะครับพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับพี่พระชัยพี่นะรอยช่อเดิม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับในราคาที่แบบไม่ได้รุนแรงมากมายพี่นะวัดกลางบางแก้วเอา3องค์300ครับพี่นะเป็นราคาที่น่าวิเคราะห์นะเป็นราคาที่น่าวิเคราะห์พี่3องค์300 บาทนะครับเตารีดตรงนี้เป็นเตารีด05นะครับค่าเบ้าเดิมนะครับเตารีด05นะครับเนื้อสวยครับพี่นะครับ05นะพี่ดูเนื้อเนี่ยพี่ดูเนื้อดูคราบ นะครับเตารีด05อันนี้จริงๆได้ความสวยนะครับได้ความสวยได้ความงดงาม เห็นไหมเตารีดนะพี่นะเตารีดเอา3 องค์ 300ครับพี่หลวงปู่ทวดแบบงามๆเลยนะครับพี่หลวงปู่ทวดแบบงามๆเลยนะ3 องค์ 300นะครับหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็โอ้โหสมเด็จครับพี่วัดระฆังนะครับองค์นี้เก่าจริงครับพี่นะรักทองเดิมยังอยู่นะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับองค์นี้เก่าเก่าเก่าได้เก่าได้เดิมเลยนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับคราบรักคราบทองยังคงอยู่เลยนะครับอยู่อย่างเดิมเลยพี่เห็นไหมนี่ดูด้านหลังนี่หนึกนุ่มนะครับนะหนึ่งนุ่มดูง่าย นะครับเห็นไหมพี่นะครับหนึ่งนุ่มดูง่ายนะครับในราคาย่อมเยาวนะ3 องค์ 300นะวันนี้นะพี่นะ3 องค์ 300 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีรักมีทองนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่สำหรับหลวงปู่ทวดแบบนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวด05นะครับพี่เป็นหลวงปู่ทวด05ครับพี่หน้าตานี่พินัยกรรมนะหน้าตานี่พินัยกรรมนะพี่พิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังก็จะมีการโรยแร่นะครับนะโรยแร่แบบโรยธรรมชาติ นะครับพี่โรยแร่อาจจะโรยแบบธรรมชาติครับพี่นะครับเนื้อสวยๆเลยหน้าตาคมชัดลึก3 องค์ 300นะครับ3 องค์ 300พระหูยานครับพี่นะครับองค์นี้เป็นของลพบุรีนะครับหูยานอันนี้เก็บยังไงให้ปวกขึ้นนะพี่คิดดูแล้วกันนะครับอันนี้ค่าปวกนะพี่นะค่าปวกที่เกาะขึ้นตามองค์พระนะครับทางเราไม่ได้เช็ดใดๆทั้งสิ้นนะพี่มาแบบนี้เลยนะครับได้มาก็จัดเลยพี่นะปวกยังมีร่องรอยการขึ้นอยู่เลยพี่พระหูยานลพบุรีพี่หลังลายผ้า นะครับพระหูยานลพบุรีหลังลายผ้านะครับคราบปวกนะพี่นะคราบร่องรอยคือร่องรอยธรรมชาติถ้าพูดโดยรวมนะร่องรอยธรรมชาตินะพี่นะครับเนี่ยแบบนี้นะพี่นะแต่มันไม่สามารถแบบว่าก็เรียกอะไรเล่าในแบบกันได้นะครับเอาไป3 องค์ 300ลพบุรีจ๋าๆเลยพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระนะครับนะเป็นพระสังกระจายครับพี่นะครับหลังยันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังยันครับพี่นะยันชัดเจน เห็นไหมสังกระจายหลังยัน นะครับยันเก่ายันชัดเจนครับพี่ เห็นไหมพี่นะยันเก่ายันชัดเจนยันธรรมชาติ สังกระจายหลังยันครับพี่ อันนี้เนื้อสวยดีนะนี่ครับอันนี้เนื้อสวยนะพี่นะเอา3 องค์ 300นะครับสังกระจายหลังยันผมดูน่าจะเป็นในทิศทางนู้นนะครับของอาจารย์ดิษหรือเปล่านะครับองค์นี้เป็นขุนแผนครับพี่นะครับของอยุธยานะครับซึ่งผมว่าน่าจะเป็นการลงกู่แบบก็ได้เราขุนแผนกู่เก่าอ่ะถ้าไม่ดีจริงเจ้าของไม่เลี่ยมรัดรูปไว้แบบนี้แน่นอนใช่ไหมถ้าไม่ดีจริงเจ้าของไม่เลี่ยมรัดรูปแบบนี้ไว้แน่นอนนะครับการเลี่ยมรัดรูปในแบบโอ้โหพี่เดิมๆเลยนะ เห็นไหมดูการเลี่ยมรับรูปเดี๋ยวเห็นไหมแล้วด้านหลังพี่เป็นเนื้อดินที่ค่อนข้างที่เข้าใจง่ายนะครับเป็นเนื้อดินของอยุธยา ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย ให้พี่ดูเนื้อเดี๋ยว เห็นไหมนี่ดูการเลี่ยมของเขานะครับเขาเรียกว่าเลี่ยมเก็บเลี่ยมแขวนและเลี่ยมใช้ นะครับร่องรอยการเลี่ยมเขาจะเป็นแบบนี้นะ3 องค์ 300นะครับ3 องค์ 300 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ฤาษีนะครับฤาษีสายใต้ นะครับพี่จ๋าฤาษีสายใต้ ยังสวยนะครับยังสวยฤาษีสายใต้ นะครับเอา3 องค์ 300ฤาษีสายใต้นะครับองค์นี้จะเป็นวัดขออนุญาตใช้คำว่าเป็นวัดอันนี้ดีกว่าพี่นะครับวัดท้ายตลาดนะครับเป็นสมเด็จครับพี่นะครับพี่จ๋าเป็นสมเด็จวัดท้ายตลาดนะครับเนื้อสวยๆเห็นไหมวัดท้ายตลาดนี่พี่นะเนื้อสวยจริง 3 องค์ 300นะวัดท้ายตลาดนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระกิ่งผมดูเป็นของวัดปราสาทนะครับองค์นี้พี่นะเป็นพระกิ่งวัดปราสาทนะครับเนื้อสวยๆพี่นะครับสำหรับวัดปราสาทนะ นี่เนื้อสวยจริงนะพี่นะวัดปราสาทบุญญาวาส พระกิ่ง เห็นไหมพี่นะพี่ดูเนื้อดิ เนื้อเขาจะสวยนะครับเนื้อจะสวยเนื้อจะเก่าเนื้อจะแห้ง นะครับพระกิ่งวัดปราสาท กิ่งวัดปราสาทเอา3 องค์ 300นะครับพระกิ่งวัดปราสาทนะ3 องค์ 300แล้วก็มีองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อดิน นี่ครับพี่น้ำ1 ใน 5เป็นจ่าภาคีนะผงสุพรรณนะครับเนื้อดินนะพี่นะเอา3 องค์ 300 บาทนะครับสำหรับพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับผงสุพรรณเนื้อดินแล้วก็องค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปนี่พี่นะเป็นองค์นี้เลย นี่ เขาเรียกหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับซึ่งอยู่ในซองซีลมาเดิมๆเลยพี่ผมได้มาแบบนี้นะ เห็นไหมดูจีวรเนี่ยโอ้โหยังผิวนะครับยังได้มาแบบนี้เลยได้มาผมจัดให้เลย นะครับพี่จ๋าได้มาผมจัดให้เลย นี่ นะครับเอา3 องค์ 300 บาท นี่นะพี่นะนับองค์นี้เอา3 องค์ 300 บาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะเนื้อนี้เก่าครับพี่เก่าคากรอบนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะพี่นะแล้วก็มีรูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตปิดอยู่นะครับแล้วก็ทองแห้งๆทองแห้งๆทองเก่าๆนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบเนี่ยพี่เห็นไหมเหมือนจะเป็นเม็ดอะไรติดอยู่นะครับเหมือนจะเป็นเม็ดอะไรติดอยู่พี่นะครับเก่าจริงนะครับด้านหลังก็จะมีเหรียญ นะครับพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นเหรียญครับพี่ ดูดิเหรียญเก่า นะเหรียญเก่าเหรียญเดิมเลยอันนี้ทองเดิมด้วย เหรียญเก่าเหรียญเดิมทองเดิมทองธรรมชาตินะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกแบบเขาเรียกอะไรสมเด็จพิเศษนะพี่นะนะครับเอา3 องค์ 300 บาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนพี่ๆสามารถรวบรวมและโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ3 องค์ 300 บาทนะครับใครไวใครได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ